แล้วฉันได้ออคูลัสกับไม้กวาดเอามาทำอะไรก่อน ไปเลย <laughs> stand โอเคออคูลัสอพาร์โนไม่ไปอ้าวอพาร์โนยังอยู่อพาร์โนอพาร์โนสามรอบไม้กวาด โอเคฉันตุยก็ได้ แอลคูลัสอ้าวเอ้ยนั่นมันร่างโอ้ มันเป็นร่างไอ้นั่นน่ะ stand น่ะ ตัวฉันไม่ไปด้วย ใช้ไปเลยก็ได้ ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้ความบุ้มบ้ามวะเดี๋ยวเดี๋ยวโลโลโล เลิศ โอเคเลิศ สวย
สวัสดีพ่อมดแม่มดและเหล่ามักเกิลทุกท่านนะครับ ผมอัศราสกุระอยู่กันในเกม Harry Potter Magic Vacation K นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาเล่น Echo ของ Minerva McGonagall กันนะฮะก็จากที่ได้ลองเล่นแล้วนะครับ บอกเลยว่า Echo นี้เนี่ยเขาเป็นแบบมีลูกเล่นที่แพรวๆนะฮะ คือจะเล่นแบบแนวสแปมไว cost น้อยหรือว่าจะเล่นแนวแบบ combo skill ใหญ่แบบจุกๆเลยก็ได้นะฮะอยู่ที่เราเนี่ยจะผสม skill ให้แบบว่าไวป่วงแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถแล้วก็นะสาธิตวิธีการเล่นของศาสตราจารย์มักกอนนากัลกันก่อนเลยนะฮะ Let's go อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับความสามารถของศาสตราจารย์มักกอนนากัลกันก่อนเลยนะฮะ โดยที่เมื่อเรา เล่นเนี่ยนะฮะตัวผู้วิเศษของเราเมื่อใช้ skill แล้วนะครับ เป็นการ์ดคาถานะใช้ไปแล้ว2คาถานะครับเขาจะทำการบันทึกรวมเป็นการ์ดใหม่นะครับ แบบว่า แบบ ฮัลโหลแบบสร้างเป็นการ์ดใหม่ขึ้นมาเลยนะฮะโดยการ์ดนี้เนี่ยผมขอเรียกว่าการ์ดบันทึกคาถาแล้วกันนะครับ อ่ะจะยังไงนะฮะเดี๋ยวเรานี่นะฮะลองใช้ ไป2 skill นะฮะ สองคาถานะครับอพาร์โนยกลอย นี่นะฮะเขาจะทำการสร้างการ์ดใหม่ขึ้นมานะครับ ผมจะเรียกว่าการ์ดบันทึกคาถามาอยู่ตรงนี้เลยที่นั่งสำรองนะครับอ๋อ หน้าตาก็จะแบ่งครึ่งกันอย่างนี้เลยนะครับเป็น2 skill รวมกัน โดยที่เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าเราบันทึกไปแล้วกี่คาถาโดยเราดูที่ไอคอนรูปแมวตรงนี้นะฮะ อ๋อไอคอนรูปแมวตรงนี้นะครับด้านบน ถ้าเราใช้ไป1 skill แล้วเนี่ย เขาจะเรืองแสง1ตัวแต่ถ้าใช้ไป2 skill เนี่ยนะ เผาไป2รอบ ก็คือแมวตัวที่2เนี่ยก็จะเรืองแสงแล้วก็เขาจะกลายร่างเป็น การ์ดผสมแล้วนะฮะอ๋อโดยการ์ดนี้นะครับจะรออยู่ที่นั่งสำรองเพื่อขึ้นมือเป็นใบถัดไปเลยนะฮะแล้วก็ตัว cost นะครับที่ใช้เนี่ย มาจากไหนนะครับว่าเราจะใช้เนี่ยอันนี้ cost 2อันนี้ cost 3นะครับก็เกิดจากการ์ดที่เราผสมเนี่ยเป็น cost เท่าไหร่นะฮะอ๋อ การนับแต้มของเขานะครับตัวไอคอนรูปแมวเนี่ยเขาจะไม่นับการ์ดที่เป็น summon นะฮะเนี่ยอย่าง Golden Snitch เนี่ยจะไม่นับเลย นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเนี่ยคาถาอย่างเงี้ยนับนะ นี่นะ นับเลย นะ แล้วก็พิเศษเลยก็คือการ์ดสีเขียวนะครับ ตัวนี้จะนับแค่ออฟกุลัสใบเดียวเท่านั้น แต่ครูซิโอกับอวดาไม่นับนะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูเลย นี่ครับ
オブスキュラ。
นี่นะฮะ นับไปแล้วแมวหนึ่ง ผสมไปเลย อ่ะ ตอนนี้เต็มไม้เต็มมือแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะ โดยที่แต่จะเห็นสังเกตว่าคอร์สที่ใช้จะต่างกันนะครับ เวลาเราใช้ skill แบบ cost ไหนนะ แบบรวมกันแล้วเนี่ย cost ของการ์ดบันทึกคาถานะครับ จะเท่ากับ1/3นะครับ ของการ์ดที่2ใบที่เราใช้ผสมกันนะครับ อ่ะ ย้ำนะครับ cost นะครับ cost ของการ์ดบันทึกคาถาเนี่ย มาจากการ์ด2ใบนะครับ มาจาก cost ของการ์ด2ใบที่เราใช้ไปก่อนหน้านี้นะครับ เขามาผสมกันแล้วหารด้วย3นะครับ cost 2ผสมกับ cost 2เนี่ย พอหาร3แล้วมันจะประมาณ 1.3 นะครับทุกคน ก็ การ์ดที่ได้ออกมาก็จะเป็น cost 1เห็นไหม คือเราใช้ ไม้กวาดนะครับ cost 2กับ หมอกนะครับ cost 2รวมกัน4 cost นะครับ พอหาร3เราจะได้ 1.3 เขาก็เลยประมาณแบบเฉลี่ยแล้วเนี่ย ก็คือใช้แค่1 คอร์สเท่านั้นเองนะครับ 1.3 ปัดลงนะครับ เพราะยังไม่ถึง 1.5 นะฮะ ประมาณนี้ ลองไปแบบ ฝึกรวมแบบบวกคาถาใช้กันดูนะครับเพื่อนๆ ว่าแบบจะคุ้มค่าอะไรยังไงนะฮะ แต่บอกตรงๆว่าพอสถานการณ์จริงอะ เราไม่ได้คำนึงถึงไอ้พวกนี้หรอก เราก็คือใช้แบบ ใช้ตามสถานการณ์เลยอะว่าแบบเราจะหนีเราจะหลบอะไรไง ก็คือแบบ เราดูการ์ดแบบ นะฮะ ฉ่ำๆไปเลย <laughs> นะฮะทุกคน อ่ะ ต่อมานะครับจะพูดถึงเลเวลการ์ดนะครับ ของตัวการ์ดบันทึกคาถานะครับ ที่เราได้ใช้เนี่ยในบรรณาต่างๆนะครับ คือ เลเวลของเขาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเลเวลเฉลี่ยรวมนะครับ ของการ์ดทั้ง deck ที่เราจัดมานะครับ ยิ่งทุกการ์ดใน deck ของเราเนี่ย10เลเวล18 ทุกใบเนี่ยบอกเลยว่าเลเวลเฉลี่ยของการ์ดนะครับ ผสมแล้วเนี่ยการ์ดบันทึกคาถาแล้วเนี่ย มันจะบึ้มบั้มซัมเบ้มากๆนะครับ มันก็จะแบบแรงไปเลยนะครับทุกคน ฉันจะจัด deck ประมาณนี้เลยนะ ของศาสตราจารย์ McGonagall นะฮะ คือ เราจะเอา summon มาแค่ Golden Snitch นะครับ เพื่อเอามาเพิ่ม move นะ แล้วก็ส่วนการ์ดใบอื่นๆนะครับ ผมพยายามนะฮะ เอาการ์ดเนี่ย cost 2นะครับ มาแบบ ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เนาะ แล้วก็คอร์ส3มา1นะครับ คอร์ส4มา1แล้วก็คอร์ส5นะครับ เพราะว่าอยากจะแบบเล่นสายสแปมเร็วๆนะฮะ แบบเผื่อว่าเราโดนเลงโดนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะได้หนีทัน เพราะว่าบางคนอาจจะเอาคอร์สสูงมาแล้วแบบโดนเลงอ่ะ แล้วเราแบบเราตุยไปก่อนอ่ะ ก่อนที่เราจะได้ใช้แบบคาถาที่เราผสมมาอย่างยากลำบากนะฮะ <laughs> <laughs> แล้วก็ Companion เนี่ยผมเอามาใช้เป็นนี่นะฮะ น้อง Hermione Granger นะครับเพื่อมาแบบลด cost นะครับการที่ขึ้นมือต้นเกมนะเพื่อเร่ง Golden Snitch ด้วย แล้วก็รอนเอามารวบเวลาเราเจอมอนแบบที่เราแบบจัดการไม่ไหวนะครับหรือว่าจะรีบปิดเกมกลางเกมก็ได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็เอามากันเหนียวนะครับ รูบัสแฮกิตนะครับเหมาะมากๆสำหรับดูโอเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวไปดูสไตล์การเล่นแบบ gameplay ว่าจะบึ้มบ้ามโบบากันแค่ไหนนะฮะไปดูกันเลย การเล่น McGonagall ให้ช่ำเนี่ยนะพยายามผสมคอร์สนะ <laughs> ถ้าติดเล่นแบบใช้ออกลัสเยอะเกินไปก็อาจจะตุยเย่ได้นะ เริ่มต้นเนี่ยให้เราเน้นใช้ skill cost ผสมกันให้ได้ 7 แต้มก่อนนะฮะอย่าง ที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คือเราจะเน้นผสมยกลอยคู่กับ นะฮะ Incendio นั่นเองนะครับ เป็นแบบ basic skill เลยนะฮะ ยังไงก็โดนนะ มันจะทำให้เราเนี่ยใช้ skill ได้ง่ายขึ้น หรือถ้าใครอัพ Whiz Bang มาแบบว่าเวล 18 แล้วเนี่ยน่าเล่นเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่ม
Oppugno. Oppugno. Nimbus 2000.
โอเค เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราวนการ์ดไปก่อน เพราะเราจะเอา combo ของยกลอยกับเนี่ย ยกลอยเผานะฮะ โอเค ใบไปก่อน
Oppugno.
อพักโน่ทุกคนฉ่ำเลยเนี่ย โอ้
Oppugno.
เดี๋ยว ออคูลัสหนีไปก่อน เอาไว้หนีนะฮะ ออคูลัสอย่าเอามาเป็นทำ damage หลักนะ ถ้า damage หลักอาจจะตุยได้เว้ย เดี๋ยว
Nimbus 2000.
อ้าว <laughs> ลูกสนิทไม่เป็นใจ เรามียกลอยกับเผาพร้อมกันแล้วนะ ใช้เลย ยกลอยไปอีก เผาไปอีก รอนด้วยนะฮะ combo นี้ อ่ะ เรามียกลอยกับออคูลัสด้วย ความฉ่ำ อุ๊ย สแกนนี้ก่อน โอ้ย เดี๋ยวเขาจะทำอะไรไม่รู้
Oppugno.
อ่ะ เตรียม ไป วู้ เราสามารถ จะปิดเกมได้เลยเนี่ย อ่ะปิดเกมได้เลยฮะ เว้ย ส่งสแตนไป ตัวเราไม่ต้องไปนะ เออ เลิศเกินคุณนะ เล่นแรกๆก็จะงงหน่อยนะครับว่าแบบ ฉันใช้ออคูลัสช่ำเลยอะแล้วฉันก็ตุยบ่อยมาก คือ ฉันว่าฉันจัดมาแบบนะฉันว่ามันปังตอนแรกแล้วฉันก็เล่นแล้วฉันก็แพ้แล้วฉันก็แบบว่าเอ๊ะฉันมาถูกทางหรือเปล่านะฮะ แต่คือ เราต้องหยุดก่อน เราต้องหยุดการออคูลัสช่ำต้นเกมนะ เราเน้นเคลียร์มอนไปก่อนทุกคนแล้วก็ค่อยใช้ออคูลัสในการแบบ ตอดไปเรื่อยๆใช้ลบ skill นะฮะ โดยที่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องมีไซส์อลองเลยนะฮะเด็กนี้โอ้ อ่ะแบนแฝดนะฮะ ดูว่า McGonagall หรือว่ารอเนี่ยจะแบบว่าบึ้มบั้มซัมเบอาร์ ได้เล่นเจอีกรอบนึงโอ้ ตึงไม่ไหวคุณนะ อืม อ่ะ ไม่ต้องรีบนะทุกคนรอเจเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์สก่อนนะ โอเค หมอกให้เจเข้าไปก่อน อ่า นี่เลย นี่เลย <coughs> เย้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปึ้มบินไปอีก สวยโอเคแรด แรดเนี่ยเขาจะอยู่วิ่งจนถึง6นะฮะ6วิ ถ้าเลย6วิเขาไม่ได้เนี่ยคือเขาจะชนอากาศใดๆ และฉันได้ออคูลัสกับไม้กวาดเอามาทำอะไรก่อน ไปเลย <laughs> สแตน เย้ยว้ายออคูลัสไปก่อน ร้อนร้อน ร้อนอพักโนโว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจริงดิ เผาทุกคนเผา โอ้ยฉันกลัวเขาไอ้นี่มากเลยเมื่อกี้ ไป วู้ หมอกไปก่อน <coughs> เดี๋ยวเรา เพิ่มมานาก่อนทุกคน เฮ้ย จริงเหรอเอาจริงเหรอ อ่ะ โอ้ย
インフラータオブスキュラ
ออกกุลาก่อน
オブスキュラ
อุ้ยสวย เกือบไปแล้วนะ เสี่ยงมากคุณนะ พอเล่นเป็นฉันก็รับมือรอนได้แล้วทุกคน ก่อนหน้านี้คืออะไรก่อน แต่เมื่อกี้ท้ายๆฉันก็รีบใช้ skill เกินไปหน่อยนะ จริงๆก็เรารอค่อยๆใช้ก็ได้นะครับ อ่ะ อะไรก็มายกเว้นแฝด เจมิโนวานะ คือช่วงเนี้ยรอนเนี่ยจะเล่นง่ายกว่าศาสตราจารย์มักกอนนากัลส์นะครับเพราะว่า เขายังมีซัมมอนเนี่ย มาช่วยนะครับในการแบบแชร์ damage แต่ว่าเจมักกรเนี่ยคือ มีแค่ลูกสนิททุก นะฮะคือ หรือบางคนไม่เอาลูกสนิทมาด้วยนะหนักเลย
金のスニッチ。インフラート。
อ่ะ
悪いな、僕はここまでだ。
เย้ย
金のスニッチ。
อุ้ย
アグアメンティ。
เย้ย นิดเดียวเก็บ วู้
オブスキュラ。
โอเค
オブスキュラ。
อีกรอบหนึ่ง
見てなさい。
อีกรอบหนึ่ง
ここからは一人で頑張ってくれ。アグアメンティ。
こんなはずじゃなかったのに。
<coughs> ยกลอยไปก่อน บึม หมอก เย้ย
金のスニッチ。
โอ้ยเดี๋ยว
オブスキュラ。
ไปทุกคนวู้ อ้าว
オブスキュラ。
โอเค จบนะฮะ ได้อยู่ อ่ะ เราจะผสมน้ำยาสับปะรดเพื่อ เป็นเจมากอนนาโกลส์ก่อนนะฮะ อ๋อ นี่เลยทุกคน อ้าว พอปรุงเสร็จเราไปที่คลังนะน้ำยาที่เราผสม กลายเป็นเจ๊ อะไรอะเปลี่ยนทรงผมนะ นิดนึง มีชุดหรือเปล่าโอ้ยมีชุด แต่ว่าต้องไปย้อมสีอะ ทรงผมก็เดี๋ยวเอาให้เหมือนสตั๊ด ทรงนี้มันใช่เหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะมาแบบ ดูโอกันบ้างนะฮะ อ้าว เป็นลางปะเนี่ยเจ๊ โอ้โห ดับเบิลดอ รูปดับเบิลดอแตก อ่ะเราจะโดนแบนหรือเปล่า เราแบนแฮร์รี่ก่อน อ่ะ เจ๊มาเลย แก๊งกุชชี่นะ เจนนี่หยาง แล้วก็อ้าว ใครไม่รู้ มาละ ฉันเป็นศาสตราจารย์มักกอนนากัลส์ โอ้คริสลิส อะไร คริส คริส something เนี่ยฮะ คริสลิส ซิส เลิศ ผสมการ์ดแล้ว ผสมการ์ดแล้ว เลิศ ว้าย จะโดน มา บอกเลย เผาไปก่อนทุกคน เผา ยกลอย อพักโน ออปพุลัส โอ้โห คอมโบฉับ ว้าย บิน บิน อ้าว เดี๋ยวนะมันร่าง โอ้ โอ้ยนั่นมันร่างแบบ <laughs> เผา โอเค ออปพุลัส อพักโน ไม่ไป อ้าว อพักโนยังอยู่ อพักโน อพักโน 3รอบไม่กวาด โอเค ตุยก็ได้ อพักโนยังอยู่เลยอะ <laughs> โอเค รอนไหม ฉันรอมานะ อุ๊ย ฉันได้แล้ว ออฟพุลัส โอ้โหยเกือบ โอ้ย เดี๋ยว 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 ไปแล้ว โอ้ยตุยเลย โอ้ยเดี๋ยวเขาลุมฉันอะเดี๋ยวคุณเบคช่วยเลงเจนนี่อย่างให้ตาย3รอบคุณ
アグアメンティ。
อืม เลิศ
インフラータス。
杖を構えなさい。
โอเคเลิศ
キュラ。
สวยวู้ โอเคเลิศ ฉันเหมือนแบบเชื่อมจิตกันอะแบบนะ คุณเบคเขาน่าจะฆ่าคู่นะแต่ฉันไม่ได้ฉันย้ำให้ตุยแย่เออ อ่ะจริงๆฉันแอบงง skill ตัวเองนะว่าแบบ เมื่อกี้ผสมอะไรไปบ้างอะเพราะมันเต็มมือไปหมดเลย แบน Harry Potter ไปก่อน รอบนี้เราจะได้เล่น McGonagall หรือเปล่า เลิศ นะฮะ มันจะต้องวายป่วงมากแน่ๆ ฉัน ทรมานตัวเองเหลือเกิน ฮอมพีชแล้วก็อามาลี่ อ๋อยังไงก่อน อุ๊ย
金の隅。
เดี๋ยวรอฮาร์เมนิเกนเจอร์สเลยนะ
金の巣に。
โอ้ยโอ้ยเอางี้เลยเหรอ
インフラータス。
โอ้ย เอางี้เลยเหรอเอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ
オブスキュラ。
ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้ว เย้ย โอ้ย
インフラータス。
สตันไปก่อนเผาด้วย เผาไปด้วย เผาไปด้วย แอลคูลัสอ้าวเอ้ยนั่นมันร่างโอ้ มันเป็นร่างไอ้นั่นน่ะสแตนน่ะตัวฉันไม่ไปด้วย
安心して。私が
ลาก่อนบินไปแล้วจ้าคุณนะ
金の巣に。
โอเคแล้ว การผสมเต็มไปหมด ใช้ไปเลยก็ได้ ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้ความบุมบัมว้ายเดี๋ยวโลโลโล โอ้ไม่ทัน โลไปกัน หมอกหมอกหมอกโลกับหมอกใช้ด้วยกันได้ stun stun แต่เราตามด้วยออพูลัสออพูลัสออพูลัส ออพูลัสเลิศ แล้วฉันหมอกให้เขาทำไมก่อน คุณเพื่อนคุณเพื่อนสตุย skill โลเลิกละ เดี๋ยวนะ แล้วนี้ skill อะไรเนี่ยผสมอะไรมาไม่รู้ใช้กัน นี่ stun ด้วย stun ด้วย stun ด้วยเนี่ย นี่ บอกเลยนี่เลิศเกินวู้ แกคือ skill แม่งวายป่วงมากแบบผสมอะไรไปแล้ววะ คือบอกเลยว่านอกจากศัตรูจะไม่รู้เลยว่าเราจะใช้อะไรอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน คือถ้าใครเล่นในโทรศัพท์คงแบบมองไม่ออกอะแกคือมันแบบ เพิ่มเพื่อนแต่เราไม่ชวนเขามาเล่นด้วยนะเพราะว่าอะไรฉันชอบการสุ่มไปเจอผู้เล่นหน้าใหม่ๆนะฮะเพื่อความมัน เออ เราจะมาไต่แรงจริงจังเพื่ออะไรนะฮะมัน เกมนี้มันต้องไปเจอผู้เล่นมากหน้าหลายตานะ มันถึงจะบุมบัมซัมเบ้นะเออ รอบนี้ไม่โดนแบนเจมากอนโกสเนี่ยฮะ ไปกันต่อนะฮะสถานการณ์ตอนนี้คือแบบว่า ยูยี่เลย นะ ถ้าเป็นผ้าก็คือยับไปแล้ว เออ มาเริ่ม เริ่ม อย่าลืมนะว่าเราเป็น McGonagall ช่วงนี้คือมา2 Echo คือ จะเลิกลากไปเลย
僕はここまでだ。
เอ้ย โอ้ทำไมฉันโดนแบบช่ำ โอ้ฉันโดนลุมช่ำ โอเคเลิศ มา ต่ออะไรก็มา โอ้ย บินไปก่อน เดี๋ยวนะ สวยเพื่อน ไปเลยไปเลยออฟพลัสไปเลย อ่ะ โอ้ยสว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 ย เลิศ ตีตีไปตีธรรมดาตีธรรมดา
インフラータス。
ยกลอยยกลอยเดี๋ยวยกลอยอีกรอบนึง ยกลอยยกลอย อีกรอบนึงได้ไหม อุ้ยตบเกมไม่ได้เสียดาย โอเคนิดเดียว นิดเดียว
見てなさい。
เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ลบอะไรเพื่อน
金の隅。
เราจะตุยแล้วทุกคนว้ายเดี๋ยวเดี๋ยว
次はもっと頑張るから。
โอ้ย เย้ย
インフラータス。オブスキュラス。
โอเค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  โอ้ยตุยตุย สวยเพื่อน สวยมาก อุ้ยสวย สวยวู้ หูยคุณเพื่อน คุ้มค่ากับการที่เราเป็นเป้าล่อมาก แมวเนฟแคทนะเออ เขาแต่งตัวเป็นแมวเลยอะน่ารักมาก เออ อ่ะจบลงไปนะฮะแบบว่าตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับแบบ ไม่มีใครแบบอ่อนให้ Echo ใหม่กันเลยอะนะคือจัดเต็มใส่เต็มกันไม่ยั้งเลยนะฮะ อ่ะก็ เป็น Echo นะครับถ้าพูดถึงเนี่ยก็เป็น Echo ที่แบบช่วงแรกงงๆอยู่เนาะว่าเราจะผสม skill ยังไงนะฮะแต่พอเล่นปุ๊บเนี่ยก็บอกเลยว่าชอบปั๊บเนอะเออ คือเขาจะมีความคล้าย Dumbledore เนาะ เออคือชาวช่องอาจจะงงว่าคล้ายยังไงพี่เออนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคือ Dumbledore เขาจะเป็นสไตล์แบบว่าเลือกการ์ดมานะครับแบบใช้เลือกการ์ดมาใช้เนี่ยเพื่อที่แบบรอ late game เขาก็จะบึ้มบั้มซัมเบ้ใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ย McGonagall เนี่ยเขาจะเป็นการเลือกเอาการ์ดที่เรามีนะฮะใน deck มาผสมกันนะฮะเออมันเลิศคนละแบบนะ นะฮะรอนก็ทำไม่ได้เฮอร์ไมนี่ก็ทำไม่ได้ส่วนแฮร์รี่น่ะเหรอ บอกเลยอย่าหวังนะฮะเออ แล้วก็ คือแบบคือฉันชอบเลยนะฮะเป็น Echo ที่แบบว่ามันวายป่วงอะคือยิ่งถ้าแบบว่า ศัตรูเขามีไอ้การ์ดอะไรนะหนังสือวิปลาสอะแก ผสมกันแบบมั่วไปเลยนะฮะ <laughs> แล้วจำ skill ไม่ได้ด้วย เออ ก็ขอให้ชาวช่องนะครับสนุกกับการผสมการ์ดนะฮะ วันนี้ผมอัศราสุกระขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย